ค่ะวันนี้เมอาก็นำพลังงานรูนนะคะมา ฝากพี่ๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ เมอาจะทำคลิปนะคะซึ่งอยู่ที่ว่าคลิปที่เมอาทำเนี่ยจะขึ้นที่ฟีดของใคร ซึ่งก็จะมีพลังงานที่แตกต่างกันตามสัญลักษณ์ของรูนนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะได้รับฟังรับชมคลิปของเมอาอย่างมีความสุขแล้วเราจะได้รับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราได้พลังงานรูนไหนที่ใช่คุณนะคะ โอเคไปกันเลย ค่ะอักษรรูนนี้นะคะคือหมายเลข1นะคะ หรือเฟฮู ซึ่ง พลังงานของคุณจะเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีและความสมหวังนะคะพลังงานของผู้ที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะสถานการณ์ทั่วไปคุณจะมีโชคและคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือ ตอนนี้นะคะหากกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง พลังงานของรูนนะคะก็บอกว่า คุณจะสามารถสร้างเงินสร้างทองสร้างกิจการที่มั่นคงได้อย่างแน่นอนนะคะ รวมไปถึง สถานการณ์เกี่ยวกับครอบครัว คุณก็จะมีความอยู่ดีกินดีมีความเพียบพร้อมซึ่งสัญลักษณ์นี้เป็นพลังงานที่ดีมากค่ะหากท่านไหนที่ได้มาพบกับคลิปนี้ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่านี่คือพลังงานของคุณค่ะ